สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับฟ้าอีกแล้วนะคะ ใน Channel Fah little smile ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมานี่เลยช่วงแกะพัสดุอะไรเอ่ยนั่นเองค่ะทุกคนซึ่งแบบช่วงนี้เราก็จะแบบสั่งของค่อนข้างที่จะเยอะขึ้นนะคะ ทุกคนจากที่ความจริงเนี่ยฟ้าเป็นคนที่ไม่ค่อยสั่งของออนไลน์นะคะ อย่างที่ฟ้าบอกเคยบอกไปคลิปที่แกะพัสดุอะเนาะก็คือแบบไม่ค่อยสั่งของออนไลน์แบบ คือแบบสั่งไม่ถึง3ครั้งอะทุกคนแบบแชร์กับเพื่อนมากกว่านะคะ ส่วนมากที่สั่งของออนไลน์นะ นี่เราก็แบบช่วงติดโควิดใช่ไหมเราก็สั่งของมานะคะ ทุกคนก็จะทยอยสั่งนะคะ ทุกคน ฟ้าไม่ได้แบบสั่งแบบยกใหญ่เลยนะคะ วันนี้นะคะเราก็มาส่องพัสดุเลยนะคะ ก็มีแบบซองมาหนึ่งแล้วก็แบบกล่องนะคะ ซึ่งเป็นอันเล็กๆเลยเนี่ย คือทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมฟ้าชอบจับผมนะคือฟ้ามันจะเป็นผมแบบเนี้ยใช่ไหมดูดิ ขอบีบแบบ เนี่ยคือผมฟ้ามันจะเป็นอย่างเงี้ยมันแบบมันจะเป็นแบบนี้ มันก็ต้องมาดัดเหรอเพราะว่ามันเคืองอะทุกคนนี่นะคะ ฟ้าสั่งมาแบบเก็บเงินปลายทางนะ ซึ่งอันนี้ฟ้าสั่งเองนะคะ โอเลนเต้สกินแคร์นะคะทุกคน นี่นะ เดี๋ยวฟ้าจะทิ้งชื่อร้านไว้ให้ด้วยนะคะ ใครที่จะไปซื้อเนาะ กรรไกรซึ่งเป็นกรรไกรที่แบบสนิมขึ้นแล้วอะทุกคน สงสารกรรไกรตัวเอง บนของ นี่นะคะทุกคน คือแบบกรรไกรมันแบบสนิมขึ้น โอเค เราจะเอา ไม่ช่วยอะไรเลย ก็ถ้าแกะพัสดุนะคะ ส่วนมากฟ้าอาจจะมาอยู่ตรงมุมนี้นะ คือแบบมันมีแสงแน่ๆนี่ค่ะทุกคน นี่เลย ฟ้าสั่งมานะคะ ก็จะเป็น แอคเน่เซรั่มนะคะ น่าจะใช่ ใช่ไหม ถูกแล้ว แอคเน่เซรั่มนะคะทุกคน ที่แต้มสิวนะคะ หรือว่าแบบลดสิวของเรานี่แหละ ฟ้าก็สั่งมาลองใช้ดูว่ามันดีหรือเปล่า นี่ค่ะจะเป็นแอคเน่เซรั่มค่ะทุกคนนี่เลย ผิวบริเวณที่มีปัญหาสิวและรอยสิวนะคะทุกคนเนี่ย ช่วยทั้งสองอย่างเลยคือช่วยทั้งสองอย่างคือเกี่ยวกับสิวแล้วก็รอยสิวเลยนะคะทุกคนลองไปซื้อดูได้เดี๋ยวฟ้าจะมาอัปเดตนะคะในคลิปต่อๆไปเนาะเดี๋ยวฟ้าค่อยไปลองใช้นะคะ ตัวนี้นะคะฟ้าบอกก่อนว่าตัวนี้ราคา 99 บาทนะคะ ซึ่งฟ้าสั่งปลายทางมันก็เป็นรวมทั้งหมด 164 บาทเนาะค่ะทุกคนอันนี้นะคะ เดี๋ยวฟ้าจะขึ้นFacebook ให้ดูนะคะ ฟ้าสั่งใน Facebook นะคะ ทุกคนเดี๋ยวฟ้าจะขึ้นให้ดูตรงนี้นะคะ ต่อไปนะคะทุกคนอันนี้เลยก็จะเป็นร้านเคสโทรศัพท์นะคะทุกคน เป็นร้านเคสโทรศัพท์นะคะนี่ โอเคเดี๋ยวเรามาฟ้าสั่งมาแค่อันเดียวนะทุกคน นี่นะคะทุกคน เป็นลายสปันบ๊อบนะคะ คือฟ้าไม่มั่นใจว่าฟ้าพูดชื่อถูกหรือเปล่า เพราะฟ้าไม่ได้เป็นคนที่ชอบตัวการ์ตูนแบบอันนี้เท่าไหร่นะ แต่ว่าคือที่ฟ้าสั่งมาฟ้าก็แบบไม่รู้อ่ะ ก็เลย น้องน่ารักดีเหมือนกันฟ้าเลยสั่งมาเนาะ ก็เป็นลายสปันบ๊อบนะคะทุกคน โอเคเดี๋ยว เป็นแบบนี้เลยนะคะ มันก็จะเป็นขอบแบบเหมือนกันกระแทกนะคะ แบบนิ่มๆอยู่ นี่ มันก็จะแข็งๆนี่นะคะ น่ารัก สั่งมาเป็นรุ่น Oppo A3s นะคะทุกคน เดี๋ยวฟ้าจะทิ้งร้านไว้ให้ แล้วก็รูปไว้ให้นะคะ มีหลากหลายมากๆเลยนะคะ ก็ไปอุดหนุนได้เนาะ ฟ้าสั่งมาก็จะมีแค่นี้เลย นี่นะคะ ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคะ ก็ มาแกะพัสดุให้ดูเฉยๆอะเนาะ ค่ะเพื่อนๆท่านเพื่อนนะคะ ที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ฟ้าด้วยนะคะ บ๊ายบาย
Un shuka i taka un shaka ta ama un shuka i.